หลังนี้ต้องบอกให้เลยว่าเดิมทีเนี่ยไม่ได้เป็นสีนี้นะ ตอนนี้ผมทาสีเป็นสไตล์แบบมูจิมูจิก็คือเน้นสีขาวตัดด้วยสี white oak นะครับ คลิปของหลังนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้เสร็จไป 100%ละเหลือทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ และที่สำคัญก็คือโครงการนี้คุณผู้ชมไม่เสียค่าส่วนกลางด้วยนะครับ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงเนี่ยมีส่วนกลางนะครับ มีอาคารเขาเรียกว่ามีโครงหลังคาเนี่ยน่าจะพื้นที่น่าจะมีประมาณ100 ตารางเมตรได้นะครับ ด้านบนเราทำฝ้าใหม่หมดนะครับ ใครจำได้เดิมทีเนี่ยนะครับฝ้านี่เป็นรูผุเต็มไปหมดเลย น่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้เราเก็บงานใส่ดาวไลท์ให้ทั้งหมด 4 ดวงเป็น LED อย่างดีด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ยจะเป็นอะไรรู้ไหมจะเป็นโครงแบบเก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูโครงเก่าๆเลยเต็มไปหมดเลยนะ ใครอยากดูนะครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ด้านบนด้วยนะครับ ไปเปิดดูกันได้เลยนะครับ หลังนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ บ้านหลังนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีรายได้นะครับ มีแต่รายจ่ายนะครับ จ่ายตั้งแต่ตอนที่เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยอยู่แล้วก็โหกว่าเขาจะขนของออกเนี่ยนานมากคุณผู้ชมนะไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าสู้รบปรบมือกันนานมากนะครับ ก็ขอให้เขาขนเขาไม่ขนเราก็ไปตั้งคำร้องที่ศาลศาลมีคำร้องให้เจ้าพนักงานบังคับคดี มาทำการขับไล่มาทำการประมูลทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านนะขั้นตอนรายละเอียดเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชม ถ้ายังไงย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ และสุดท้ายนะผมบอกให้เลยนะ ถ้ามันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เช่น ค่าตั้งคำร้องค่าเดินทางค่าทนายค่าเรียกร้องอะไร สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าของเดิมได้ด้วย อันนี้ผมก็เพิ่งทราบมา ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังโดนยึดบ้านแล้วดื้อแพ่งไม่ยอมออก อันนี้ผมขอความกรุณานะ ผมบอกตรงว่าบ้านคุณอะโดนยึดใช่ไหมเขาก็ไปประมูลเนี่ยบางทีเนี่ยปัจจุบันนะราคาเนี่ยดีมากนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปเนี่ยคนก็แห่ไปประมูลเนี่ยเยอะมากนะครับ จนทำให้ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยอยากไปประมูลแล้วนะ ก็คือมีคนไปเยอะราคามันก็สูงถูกไหมดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณรู้แล้วว่าบ้านคุณประมูลได้ คุณสามารถไปรับเงินนะครับจากบังคับคดีได้ด้วยนะครับ คุณอาจจะมีเงินทอนกลับมาด้วยนะ บางทีคุณประกาศขายบ้านขายไม่ได้ฝากนายหน้าเสียค่านายหน้าอีก 3% สรุปไปให้บังคับคดีขายได้ราคาดีกว่า มีหลายเคสเกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ หลังนี้ต้องบอกให้เลยว่าเดิมทีเนี่ยไม่ได้เป็นสีนี้นะ ตอนนี้ผมทาสีเป็นสไตล์แบบมูจิมูจิก็คือเน้นสีขาวตัดด้วยสี white oak นะครับ คลิปของหลังนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้เสร็จไป 100%ละเหลือทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ หลังนี้เนี่ยผมเสียค่า renovate ไปเยอะมากคุณผู้ชม ซึ่งเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลย หน้าบ้านใครจะมาได้นะ หน้าบ้านคือประตูตอนแรกเนี่ยใช้การไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นประตูสไลด์สลับ ใช้เป็นเหล็กฉีกนะครับ แล้วก็ต้องบอกให้เลยว่าสไลด์สลับสามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คัน คือจอดในบ้านไม่ต้องรบกวนเพื่อนบ้านเลย ส่วนหน้าบ้านเนี่ยคุณจะจอดไม่จอดอันนี้เรื่องของคุณแต่นะครับบางหลังเขาจอดกัน นะต้องบอกอย่างบางหลังเขาจอดกันแต่ต้องบอกว่าซอยนี้ดีนะเขาแบบมีมิตรภาพดีมากแล้วก็มีอัธยาศัยที่ดีและที่สำคัญก็คือโครงการนี้คุณผู้ชมไม่เสียค่าส่วนกลางด้วยนะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงเนี่ยมีส่วนกลางนะครับมีอาคารเขาเรียกว่ามีโครงหลังคาเนี่ยน่าจะพื้นที่น่าจะมีประมาณ100 ตารางเมตรได้นะครับ100 กว่าๆ200เนี่ยนะสามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้วิ่งเล่นได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอยู่แบบกลางหมู่บ้านเลยนะและต้องบอกว่าเสียค่าขยะแค่เดือนละ40 บาทเองนะครับเดือนละ40 บาทนี่คือไม่แพงเสียให้อบต.แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยค่าส่วนกลางคุณไม่เสียคุณก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับเนื้อที่ของหลังนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนตรงนี้นะครับเราทำเป็นประตูเนาะ ชึบประตู ชึบแป๊บนึงนะครับ ยกขึ้นบิดนี่ คุณมาดูประตูของเราดูนะผมใช้นิ้วเดียวผลักนะครับลื่นมาก นะครับล้อเนี่ยเป็นล้อคู่สแตนเลสเลยอย่างดีนะครับบานหนึ่งใส่4ล้อนี่ถอยรถยนต์จอดได้แบบสบายๆเลยนะครับข้างในตรงนี้เนาะ เห็นไหมสบายๆแล้วก็ฝั่งนี้คุณผู้ชมประตูนี้ก็สามารถเปิดได้อีกนะครับก็คือสไลด์สลับนี่มาคู่กันยังได้เลยเห็นนะ นี่ลื่นมากนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อคุณเปิดประตูเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้อีกคันหนึ่งเนาะ เราปูกระเบื้องนี่ slope ออกมาถึงตรงนี้ให้นะครับจริงๆบางบ้านเนี่ยเลยออกมาไกลกว่าเรานะครับแต่เราไม่ทำขนาดนั้นเราเอาประมาณนี้พอนะครับ slope รถโหลดเตี้ยๆสามารถขึ้นได้สบายแล้วก็พื้นกระเบื้องที่เราปูให้บอกให้เลยว่าเป็นกระเบื้องที่ลูกค้าผมนิยมปูกันก็คือเป็นลายแกรนิตนะครับเป็นคล้ายๆคอนกรีตพิมพ์ลายแต่ไม่ใช่นะแล้วก็ลายนี้ต้องบอกให้เลยว่าสวยทนแล้วก็ปัจจุบัน ราคาขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้านิยมกันอย่างมากแล้วผมเนี่ยโฆษณาไปหลายหลังเนาะปัจจุบันราคาปรับขึ้นแล้วดังนั้นพื้นกระเบื้องเนี้ยของดีราคาแพงนะครับแล้วก็ปูด้วยปูนกาวอย่างดีด้วยนะครับตรงนี้ปูให้หมดเลยเต็มเลย ตรงนี้เราทาสีขาวให้ใหม่หมด นะครับขออนุญาตทาระแนงเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นผนังนะครับสไตล์แบบว่าดิบๆหน่อยทาสีใหม่ให้หมดเลยยันข้างบนเลยนะสวยงามมากๆตรงนี้จุดต่อแทงปั๊มนะครับสามารถเอาแทงปั๊มวางไว้มุมนี้ก็ได้นะครับหรือคุณจะไปไว้หลังบ้านก็ได้นะครับอันนี้เป็นจุดจำที่เราทำให้ที่หน้าบ้านมีก๊อกล้างพื้นให้ด้วยด้านบนเราทำฝ้าใหม่หมดนะครับใครจำได้เดิมทีเนี่ยนะครับฝ้านี่เป็นรูผุเต็มไปหมดเลยน่ากลัวมากนะครับตรงนี้เราเก็บงานใส่ดาวไลท์ให้ทั้งหมด4ดวงเป็น LED อย่างดีด้วยนะครับตรงนี้ดูแลให้เป็นพิเศษอย่างดีมีปลั๊กไฟหน้าบ้านให้ด้วยเผื่อจะกินหมูกระทะนะครับปิ้งย่างอะไรนู่นนี่นั่นมีปลั๊กไฟให้เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นลานโถงกว้างอย่างที่ผมเรียนทราบจอดรถยนต์ในบ้านได้2คันแบบเต็มๆหน้าบ้านจริงๆถ้าคุณจะเบียดเบียดก็ได้อีกนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณจะต้อง ไกล่เกลี่ยกับเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านนิสัยดีอย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าอย่างหลังเนี้ยปลูกต้นไม้ออกมาใช่ไหมแต่เขาก็จอดรถที่ลานจอดรถได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะ โซนตรงนี้ทำเลดีเดินมาแค่ประมาณ20 เมตรเองเจอลานจอดรถแล้วประตูตรงนี้นะครับทาสีใหม่เป็น white oak ให้หมดเลยนะครับรวมถึงหน้าต่างด้วยนะครับทาสี white oak ให้หมดเลย ทั้งแถบเลยนะครับ เหล็กดัดด้านในเราทาเป็นสีขาวตัดเป็นลายสีขาวสังเกตนะครับเหล็กดัด นี่เลย มีเหล็กดัดให้ทั้งหลังต้องบอกก่อนนะครับเอาเหล็กดัดมาทาสี renovate ใหม่นะครับที่เปิดประตูคุณผู้ชมมาดูใกล้นี่เลยกุญแจนะครับนี่ใหม่หมดทั้งชุดชุดนี้ต้องบอกให้เกือบ 2,000 นะแล้วกุญแจนี่เป็นกุญแจ safety ด้วยนะครับ ดึงออกยังไงล่ะนี่ เปิดอย่างนี้ได้คุณดูกุญแจคุณดูลูกกุญแจมาดูได้เลยนี่ของแพงนะครับโซโลด้วยนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะ นี่ล็อกให้อย่างดีนะครับเข้ามาดูในบ้านนะครับ ในบ้านต้องบอกให้เลยว่านะครับเรามีเหล็กดัดให้ทั้งหลังเนี่ยผมเรียนให้ทราบเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นตรงนี้เป็นพื้นหินขัด พื้นตรงนี้เนี่ยแพงมากนะครับปัจจุบันเนี่ยน้อยคนมากที่จะทำหินขัดทั้งหลังเพราะว่าหินขัดราคาสูงมากอันนี้เราใช้หินขัดพื้นเดิมแต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือเราทำความสะอาดแล้วเราก็เคลือบเงาให้ใหม่หมดนะครับเคลือบเงาด้วยน้ำยาที่แบบของ TOA อย่างดีเลยนะครับเงาลื่นเลยถอดรองเท้าเดินนี่ลื่นปื้ดลื่นปื้ดขอถอดรองเท้าดีกว่า นะครับขออนุญาต นะ อันนี้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะครับเงาวิบนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหน้าต่างของเราเนี่ยเปิดได้ทุกบานนะครับลูกเขาเรียกว่าอะไรกรเกินอะไรพวกนี้นะครับสับได้หมดนะครับต่อให้หน้าต่างเนี่ยจะถูกการ renovate ไปแต่ก็ยังใช้ได้นะครับด้านบนใครจำกันได้เดิมทีแล้วเนี่ยนะครับไม่มีฝ้าฉาบเรียบนะเดิมทีเนี่ยจะเป็นอะไรรู้ไหมจะเป็นโครงแบบเก่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูโครงเก่าๆเลยได้ไม่หมดเลยนะใครอยากดูนะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ด้านบนด้วยนะครับไปเปิดดูกันได้เลยนะครับแตกต่างจากเดิมเยอะ ระวางระบบท่อใต้ฝ้าให้ใหม่หมดและที่สำคัญคือตรงนี้เรามีจุด service ด้วยสามารถดันขึ้นไปแล้วก็ส่องดูใต้ฝ้าได้นะครับน้ำรั่วอะไรด้วย service ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับไฟ LED เราแยกสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับเนี่ยเราใส่โหกี่ดวงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 ดวงนะครับแยกสวิตช์ปิดเปิดมาดูตรงนี้คุณผู้ชมนี่ ใหม่หมดนะครับสวิตช์ไฟนะครับ แบบพลาสติกยังไม่แกะเลยดูใกล้ๆฮะแล้วก็ต้องบอกว่านี่ทั้งปลั๊กไฟสวิตช์ไฟใหม่หมดเลยคุณลอกพลาสติกเองได้เดินท่อกลมขาวใส่ collector ตีก้ามปูฝังฝ้านะครับตรงนี้แยกสวิตช์ปิดเปิดนะถ้าคุณอยากประหยัดไฟเราเปิดเป็นโซนเปิดเป็นโซนได้นะครับดูแลให้เป็นอย่างดียังมีปลั๊กไฟให้อีกนะฮะปลั๊กไฟนี่ก็คือมีตามจุดตามมุมนะครับปลั๊กไฟอันนี้1จุด2เต้าเสียบมีสายดินให้ด้วยตรงนู้นอีก1จุดเป็น2จุดแล้วนะครับ4เต้าเสียบแล้วตรงนี้อีก1จุด3จุด6เต้าเสียบมีรอบบ้านให้หมดเลยนะครับเสากลางอันนี้ผมต้องบอกให้เลยว่าใครที่นะครับชอบเสากลางแล้วเสากลมเนี่ยนะครับมีเป็นสิริมงคลนะครับตรงนี้อยู่ที่ใครเชื่อไม่เชื่อบางคนเขาก็ถือบางคนเขาก็เชื่ออันนี้แล้วแต่มุมมองแต่เสานี้นะครับคล้ายๆเสาเอกเลยอยู่กลางบ้านสวยเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยหน้ากว้างประมาณ8เมตรกว่าๆเกือบ9เมตรนะครับอย่างที่ผมบอกนะใหญ่มากโถงข้างล่างนี้ใหญ่มากเดี๋ยวผมจะบอกราคาขายให้ตอนท้ายว่าขายเท่าไหร่นะครับและเดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมอันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำอันนี้เราเปลี่ยนประตูให้ใหม่นะครับแล้วต้องบอกว่าในส่วนของลูกบิดนะครับทั้งหลังเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดคุณจะได้กุญแจใหม่ทั้งหลังหมดเลยนะครับใครที่ซื้อไปก็ได้กุญแจใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันครับตามมาครับ เข้ามาในห้องน้ำคุณผู้ชมนี่สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่นะครับคอตโต้อย่างดีนะครับสายฉีดชำระนะครับเป็นโครเมียมนะครับสายโครเมียมแล้วต้องบอกว่าฝักบัวก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับนี่โอเคนะในโซนตรงนี้นะครับห้องน้ำเนี่ยนะเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับแล้วก็กระเบื้องเรายังใช้ของเก่าอยู่แต่ก็ยังสามารถใช้ได้ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะครับและต่อมานะครับอีกมุมหนึ่งตรงนี้เป็นกระจกเงานะครับตีกรอบไม้ไว้โอ๊กเหมือนกันนะครับบานนี้น่าจะหลักพันนะครับเปลี่ยนก๊อกให้ใหม่นะครับอ่างล้างหน้าเหมือนเดิมน้ำใช้ได้เปิดแรงเลยนะครับข้างล่างไม่รั่วนะครับใส่สายท่อสะดืออันใหม่หมดเลยผู้ชมมาดูได้ลงมาดูก่อนเร็วนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ จะบอกให้ว่าสะดืออ่างเนี่ยนะครับชุดหนึ่งเนี่ยเป็นพันนะครับใส่เป็นอย่างดีสเตนเลสเลยมาอีกโซนหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่าโซนนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะครับโซนห้องครัวเนี่ยมีเคาน์เตอร์ครัวหลังบ้าน ห้องครัวเนี่ยยาวมากเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยกว้างประมาณ 8-9 เมตรเนาะเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยยาวมาถึงนี่เลยแต่เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราทำการทำความสะอาดแล้วก็ใช้เป็นเคาน์เตอร์เก่าแต่เคาน์เตอร์นี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้เนาะและตรงนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับเอาไว้เสียบสามารถเป็นหม้อหุงข้าวอะไรได้หมดเลยเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมนะครับอย่างที่ผมเรียนทราบมันไกลมากๆแล้วตรงนี้จะเป็นที่นะครับต่อเครื่องซักผ้ามีท่อน้ำดีมีท่อน้ำทิ้งมีปลั๊กไฟให้จบห้องครัวของเราทำเป็น2 step นะครับนี่เลยเปิดออกไปด้านนอกได้นะครับอากาศถ่ายเทดีมีมุ้งลวดนี่ปิดไว้เปิดอากาศสามารถถ่ายเทดีและที่สำคัญก็คือด้านนอกคุณผู้ชมมาดูได้เลยคุณผู้ชมนี่ด้านนอกตรงนี้ เราทำการเปิดโล่งนะครับโดยใส่เป็นเหล็กนะครับเหล็กนิ้วนะครับเชื่อมอย่างดีโจรขโมยเข้ามาไม่ได้อากาศถ่ายเทขึ้นลงได้ดีฝนตกเรามีท่อระบายเป็น floor drain ให้ตรงนี้เรามีก๊อกน้ำให้อีกจุดหนึ่งนะครับเอาไว้ล้างพื้นทำความสะอาดได้อันนี้คือโซนด้านนอกนะครับทำกันสาดยื่นออกมาประมาณครึ่งหนึ่งดูได้เลยเห็นไหมยื่นประมาณครึ่งครึ่งทำเป็นโครงเหล็กนะครับระบายอากาศอากาศถ่ายเทดีอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าครัวจะเหม็นอับ เดินออกไปด้านนอกคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับตามมาครับ เดินมาอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่คือบล็อกแก้วนะครับบล็อกแก้วเนี่ยตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟนะครับแสงจากด้านนอกที่เราทำเป็น2 step นะครับแสงสามารถส่องผ่านเข้ามาได้บันไดเราทำให้ใหม่หมดเลยปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับแล้วก็มีจมูกกันลื่นด้วยเดินตามขึ้นมาได้เลยนี่จมูกกันลื่นทุกจุดนะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะฮะ เดินขึ้นมาครับตามมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมจะสังเกตนะบันไดเนี่ยนะครับเป็นลายไม้หมดนะครับมีจมูกกันลื่นทุกอันตรงนี้มีบล็อกแสงนะครับช่องแสงส่องผ่านได้เป็นอย่างดีแล้วต้องบอกว่าเรามีสวิตช์ปิดเปิดไฟดาวไลท์ข้างบนด้วย2ดวงเห็นไหม ตรงนี้เปิดเป็น two way นะครับสามารถเปิดปิดจากด้านล่างแล้วก็สามารถเปิดปิดจากด้านบนได้ผมทำเป็นสวิตช์สลับก็คือเรียกว่าสวิตช์ two way นะครับให้ง่ายต่อการใช้งานเช่นคุณอยู่ข้างบนคุณก็ปิดได้คุณอยู่ข้างล่างคุณก็เปิดปิดได้เหมือนกันเดินขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่านี่เราเก็บงานนี่จมูกกันลื่นใส่ทุกจุดทุกมุมตรงนี้เป็นสวิตช์ two way นะครับแล้วก็โถงตรงนี้นะครับเราแยกสวิตช์ปิดเปิดเป็นคู่นะเพื่อที่จะเป็นการประหยัดไฟแต่ไฟที่เราใช้เนี่ยเป็นไฟ LED อยู่แล้วประหยัดไฟอยู่แล้วนะครับโถงนี้ใครจำกันได้บ้างเดิมทีตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าโอ้โห เก่ามาก เสื้อผ้าเยอะมากคุณผู้ชม แล้วก็ขยะเยอะมากตรงนี้เรา clearing ออกหมดแล้วนะ พื้นเนี่ยเราตัดสินใจปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องลายไม้คุณผู้ชมดูได้เลย สวยมากนะครับ กระเบื้องอันนี้ต้องบอกให้นะปูยากกว่ากระเบื้องลายปกติ แล้วก็ราคาจะสูงกว่าปกติด้วย ที่สำคัญก็คือต้องใช้ปูนกาวอย่างดีด้วยนะครับ ตรงนี้เราจบงานให้หมดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเรายังมีรับประกันให้อีก 1 ปีเต็มใครที่ซื้อบ้านกับเรานะปกติซื้อกับนายหน้าเขาไม่รับประกันเนาะเรารับประกันให้ปีหนึ่งเลยนะครับอ่ะประมาณนี้โถงแบบนี้เลย โถงข้างบนนี้กว้างมากนะครับ คุณสามารถทำเป็นแบบห้องกินข้าวได้อีกห้องหนึ่งหรือห้องนั่งเล่นตรงนี้ได้อีกห้องหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของโถงตรงนี้ เรามีทั้งหมด 4 ห้องนอนได้แก่ ห้องนอนอันนี้จะเป็นห้องนอนที่ 2 ห้องนอนที่ 1 ผมให้อันนี้เป็น master bedroom ใหญ่สุด นะครับซึ่ง master bedroom นะครับจะใกล้กับห้องน้ำสามารถเปิดจากห้องน้ำ master เข้าไปได้ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำส่วนนี้เป็นห้องนอนห้องนอน นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับแล้วก็ 1 โถงใหญ่ๆอันดับแรกจะพามาดูตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม ห้องนอน master ก่อนนะครับประตูที่เราใช้นี่คุณผู้ชมพาราโซนะอ่ะดูครับพาราโซอย่างดีแล้วต้องบอกว่าขนาดประตูเนี่ยเป็นขนาด 90 เซนนะไม่ได้ขนาดเล็กๆนะเป็นประตูใหญ่ 90 เซนขนาดใหญ่กว่าปกติ บานนี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับประมาณ 3-4 พันใช่ไหมครับตากล้อง โอเค ประมาณนั้นนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเรายังมีเปลี่ยนลูกบิดให้ทั้งหลัง คุณจะได้กุญแจนี่ตามนี้เลยนะครับ ใหม่หมดนะครับนี่ โอเค ลูกบิดเปลี่ยนให้หมดทั้งหลังนะครับ เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม โถงตรงนี้เป็นโถงใหญ่ ปูกระเบื้องเหมือนกันหมดลายเดียวกันหมดนะครับ ตรงนี้สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้เลย ตู้เสื้อผ้าวางจุดตรงนี้ได้เลย ข้างบนใส่ดาวไลท์4ดวงทำเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ มีเหล็กดัดให้ทุกจุดเลยนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ไม่ได้ใส่เหล็กดัดแต่มีมุ้งลวดให้นะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีสีขาวนะ ปลั๊กไฟนะครับ มีให้ทั้งหมด 3 จุดเลยคุณผู้ชมนี่ 1 จุด 2 เต้าเสียบ จุดที่ 2 นี่จุดที่ 3 โอ้โห เต็มเต็มเลย คุณนอนมุมไหนหันหัวทางไหนเสียบปลั๊กชาร์จแบตได้หมด เรายังมีบัวพื้นอีกคุณผู้ชมนี่คือบัวพื้น บัวพื้นเนี่ยเรามีให้รอบหมดเลยชั้นบนเนี่ยเรามีให้รอบทุกห้องย้ำเลย ทุกห้องนะครับ ยกเว้นห้องน้ำไม่มีบัว เพราะว่าปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นอยู่แล้ว เดินออกมาอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชม ขอไปอย่างรวดเร็วอ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำสามารถเข้าได้จากทาง master bedroom นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าอีกทางหนึ่งอ่ะต่อมาคุณผู้ชม ห้องนอนห้องที่2นะครับ ใหญ่รองลงมานะ อันนี้คือทาวน์โฮมคุณผู้ชมอย่าลืมนะ เป็นทาวน์โฮมห้องคู่บ้านแฝดอ่ะเข้ามานี้ฮะ ตรงนี้คุณผู้ชมห้องค่อนข้างใหญ่ มีปลั๊กไฟให้ 3 จุดเหมือนกันนะครับ 1 จุด 2 จุด นี่แล้วก็ 3 จุดคุณผู้ชมนี่เลยนะครับเหล็กดัดมีครบหมดนะครับทาสีขาวเป็นเหล็กดัด renovate หน้าต่าง renovate ใหม่เปิดปิดได้หมดนะสวยงามมีดาวไลท์แล้วก็สวิตช์ดาวไลท์แยกปิดเปิดเป็น2สวิตช์นะครับเปิดอันนึงติด2ปิดอันนึงติด2นะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะได้ประหยัดไฟมีทั้งหมด4ดวงเป็น LED ด้วยนะครับเดินมาต่อคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากต้องพูดคำว่าใหญ่มากนะครับสำหรับทาวน์โฮมคุณไม่ได้ห้องน้ำขนาดนี้แน่นอนนะฮะตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆเราต้องบอกให้เลยว่าเราแยกโซนเปียกแห้งนะตรงนี้เนี่ย drop พื้นลงไปมี floor drain สำหรับอาบน้ำคุณสามารถเอากระจก tempered glass มากั้นแยกได้เลยนี่ผมกางแขนได้เลยเห็นไหมใหญ่มากนะครับ แล้วก็เดินออกมาตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์นะครับใช้เป็นคอตโต้อย่างดี soft close ด้วยคุณผู้ชมนี่กดน้ำปุ๊บไหลแรงนะครับหน้าบาน soft close คุณผู้ชมนี่สายฉีดชำระเปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็เดินมาใกล้ๆครับ floor drain เราแยกให้นะ floor drain อาบน้ำกับ floor drain สุขภัณฑ์ไม่เหมือนกันนะครับเรามีระบายให้เลยนะครับ2จุดนะต่อมานะครับอ่างล้างหน้าตรงนี้เป็นหินนะครับเป็นหินเดิมนะครับเปลี่ยนก๊อกใหม่นะครับ กระจกใหม่ทั้งหมดเลยปูกระเบื้องผนังตรงนี้ปูใหม่หมดเลยนะครับให้เป็น two-tone มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับมีไฟ LED 2 จุดเนาะเดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่งห้องนอนนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเป็นห้องนอนด้านหลังที่มีขนาดใหญ่มากประตูนี่ก็เป็นประตูใหญ่เหมือนกันนะครับสี white oak บานนี้ก็แพงเหมือนกันบานนี้บอกให้เลยปลวกไม่กินนะโดนน้ำได้ด้วยนะครับซื้ออย่างดีให้เลยเป็น UPVC เข้ามาข้างในนี้นะครับปูกระเบื้องให้หมดแล้วนะครับหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานสไลด์ตรงนี้เราเอาหน้าต่างเดิมออกนะครับเป็นหน้าต่างบานใหญ่คุณผู้ชม นี่เปิดได้เลยกว้างๆมีเหล็กดัดให้ด้วยไม่ต้องกลัวนะครับอยากระบายอากาศนี่เลยปิดมุ้งลวดนี่ยุงไม่เข้า นะครับปลั๊กไฟให้เหมือนเดิมเลย3จุดนะครับจุดหนึ่ง2เต้าเสียบ1จุด2จุด3จุดตรงนี้นะครับสวิตช์แยกปิดเปิดนะครับดาวไลท์มีทั้งหมด4ดวงห้องนี้ใส่เตียง6ฟุตได้สบายๆตู้เสื้อผ้าได้อีกชุดหนึ่งนะครับต้องบอกให้เลยว่าทาวน์โฮมย่านพุทธมณฑลสาย4นะครับราคานี้หายากมากนะครับเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชม อีกห้องหนึ่งก็ต้องบอกให้เลยว่านะครับเราเนี่ยเปลี่ยนลูกบิดให้ทุกห้องนะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับมีกุญแจใหม่ให้หมดอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับเป็นห้องนอนเล็กที่สุดนะซึ่งทำเหมือนกันหมดเลยปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับหน้าต่างเปลี่ยนใหม่มีเหล็กดัดด้านนอกมีปลั๊กไฟให้ทั้งหมด3จุดเหมือนเดิมนะครับโอ้โหขนาดห้องเล็กยังมีปลั๊กไฟให้3จุดคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันเราพยายามจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อที่จะให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถอยู่ได้จริงๆแล้วก็ถูกใจจริงๆนะครับตอนนี้เหงื่อเริ่มแตกแล้วครับขออภัยครับ ต้องบอกว่าขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทาง YouTube เขาจะแบนนะครับ เพราะว่าเสื้อเปียกนะครับ เดี๋ยวอาจจะเห็นสิ่งที่ต้องเซ็นเซอร์นะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณมากๆคุณผู้ชมสำหรับการติดตามหลังนี้นะครับ แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน หลังนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 2,690,000 บาทนะค่าใช้จ่ายนะครับของธนาคารนะครับคนละครึ่งนะยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือมาดูบ้านได้นะครับ ขนาดพื้นที่เนี่ยน่าจะประมาณ 30 กว่าตารางวานะครับ ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ แต่พื้นที่ใช้สอยคุณดูเอาแล้วกัน เป็นทาวน์โฮม2ห้องเนี่ยมาคู่กัน แต่เขาจัดสรรปันส่วนได้ดีมากนะครับ โดยที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับ โดยที่เขาเนี่ยปกติบันไดขึ้นมันจะมี2ฝั่ง นี่เขาทุบบันไดฝั่งหนึ่งออกให้ขึ้นแค่ฝั่งเดียว จึงทำให้มีพื้นที่ห้องนอนเนี่ยขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ หลังนี้รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ เพราะว่า เราเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปซื้อกับนายหน้าบางท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่รับประกันคุณแบบนี้นะครับอันนี้ตู้ไฟเปลี่ยนใหม่หมดคุณผู้ชมดูได้เลยของเรเซอร์นะครับนี่พลาสติกยังใหม่ๆเลย ตู้ circuit อะไรยังใหม่หมดเลย มีตัวกันดูดด้วยนะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม ฝากด้วยนะครับสำหรับหลังนี้ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ add ไลน์มาที่นะครับ @stcon นะครับของขสแสงทองก็ได้บอกว่าจะมาซื้อบ้านแล้วเดี๋ยวจะมีพนักงานส่ง contact ต่อให้ หรือถ้าจะ contact โดยตรงก็โทรที่เบอร์ 0881023888 นะครับสามารถติดต่อเบอร์นี้สำหรับซื้อบ้านได้เลยนะครับหรือจะเยี่ยมชมก็ได้นัดล่วงหน้ามานะครับ @ศาลายาโฮมนะครับ add มาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆพบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ